สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องอำนาจเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับ KOBELCO ครับ SK 140 Super X ครับ เจ้า 140 Super X ก็ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบครับมิตซูบิชิครับ 93 แรงม้า ขนาดบุ้งกี่ก็ 0.6 ลูกบาศก์เมตรครับ โอ้รุ่นนี้ก็ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมครับ โอ้สีสวยนะมีความเร็ว วันนี้เจอดินออกเหนียวๆหน่อยครับ โอ้งานปักบ่อนะ ไม่ไกลครับ แหมไปกลับมาน่าจะไม่เกิน100 เมตรครับ โอ้ใกล้ๆเลยนะ วันนี้มีทั้ง10 ล้อมีทั้ง6 ล้อเล็กครับ เนี่ยก็ถือว่าทอยกันใกล้ๆเลยนะ ไปกลับไปกลับครับโอ้ตั้งแต่เช้าเราเจ้า140ก็ไม่ได้หยุดเลยครับไม่ได้พักเลยนะ โอ้วิ่งงานใกล้ๆครับ วันนี้น้ำออกเยอะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะโอ้น้ำออกเยอะครับ ชั้นนี้ลงเป็นชั้นที่3แล้วนะครับ โอ้ค่อนข้างลึกเลยสระลูกนี้ โอ้เจ้าของที่เขาต้องการดินเยอะนะ บ่อนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ โอ้ บ่อนี้ก็ขนาดประมาณ1 ไร่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ ถือว่าไม่แข็งครับวันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะ โกเบเขาก็ เนี่ยแหละครับเขาก็มีจุดเด่นเขานะเรื่องความประหยัดนะเรื่องความเร็ว แต่วันนี้จะสังเกตดูเขาจะ ไม่ค่อยปืดปาดเท่าไหร่ครับเขาไปเรื่อยๆนะสบายๆครับไม่งานไม่เร่งนะ เพราะว่าด้านบนก็รถไถดันไม่ทันนะ ก็ต้องอย่างนี้แหละครับค่อยๆค่อยๆจ้วงนะค่อยๆจ้วงค่อยๆตักไปเรื่อยๆครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ โอ้ถ้ามีลมเข้าไปในวิดีโอก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอ้มีทั้งลมทั้งหมอกนะทั้งควันนะ วันนี้ครบชุดเลยครับ วันนี้หน้างานผมอยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ โอ้ที่จังหวัดพะเยาก็ฝนไม่ตกมาครึ่งปีแล้วครับ โอ้ ค่อนข้างทิ้งช่วงนานเลยนะ ปีนี้ค่อนข้างแรงครับที่พะเยา โอ้ก็เลยงานรถแมคโครก็เลย ค่อนข้างเยอะนะ สังเกตดินจะชุ่มน้ำนะครับ โอ้ด้านบนนะมีติดรถดำด้วยนะเนี่ย โชเฟอร์ก็ต้อง ใช้จอบครับแซะออกหน่อยนะ ดำยังไงก็ดำไม่ลงครับ ก็ต้องแซะออกหน่อยนึง เนี่ยครับบ่อค่อนข้างชันนะโอ้10 ล้อก็ปีนกันขึ้น ค่อยๆปีนกันขึ้นไปนะครับ บ่อนี้น่าจะประมาณอีกสัก 4-5 วันน่าจะเสร็จครับ โอ้ดูแล้วก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ งานไม่รีบนะครับไปเรื่อยๆนะ สบายๆ ด้านบนจะออกเหนียวๆครับด้านล่างก็ จะมีน้ำออกเลยนะครับ เป็นดินชุ่มน้ำนะ มีน้ำลักษณะอย่างนี้ก็ โกเบเขาค่อนข้างชอบครับ โอ้ชอบนะชอบลักษณะดินลักษณะอย่างนี้นะครับ ชุ่มน้ำนิดๆนะ เลอะไม่กลัวครับกลัวแข็งนะ โอ้แล้วยิ่งโซนภาคเหนือเนี่ย โอ้ดินค่อนข้างจะ แข็งครับไม่แข็งก็ออกเหนียวเลยนะโอ้บางที่จะมีลูกรังปนนะโอ้บางที่ก็จะปนหินด้วยครับ โอ้แต่วันนี้บ่อนี้ก็ไม่มีหินครับสบายๆนะ โอ้แบบนี้เจ้ากระเบยิ้มเลย SK140 เนี่ยที่จังหวัดพะเยาค่อนข้างใช้เยอะครับ โอ้ค่อนข้างได้รับความนิยมเลยนะ รถขุดตระกูลโกเบเนี่ยที่พะเยาค่อนข้างจะได้รับความนิยมสูงครับ โอ้จะสังเกตดูนะ ทุกรุ่นเลยครับโอ้แต่ละรุ่นออกมานะตั้งแต่รุ่นเก่าๆนะยันรุ่นปัจจุบันนะครับขายดิบขายดีครับที่จังหวัดพะเยาครับ ค่อนข้างจะ แหมเซลล์ค่อนข้างจะเก่งนะ แล้วก็ เถ้าแก่ที่จังหวัดพะเยาเนี่ยค่อนข้างจะให้ความมั่นใจครับยี่ห้อโกเบนะใช้กันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถขนาดกลางแล้วก็รถขนาดใหญ่นะครับ เจ้า KOBELCO SK140 SUPER X ครับ น้ำหนักก็อยู่ 13 ตันกับอีก 600 กิโลครับแล้วก็ตีไปซะ 13 ตันครึ่งนะครับ โอ้บุ้งกี่ก็ 0.6 ลูกบาศก์เมตรก็บุ้งกี่ก็เป็นไซส์มาตรฐานของเขาแหละครับส่วนใหญ่ก็โกเบเขาก็จะ ไซส์บุ้งกี่ก็จะไม่เกินนี้แหละครับก็ประมาณ 0.5 0.6 ประมาณนี้นะ โอ้แต่เขาเน้นที่ความเร็วครับแล้วก็ ค่อนข้างประหยัดนะ ผมถาม คนขับหลายคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันครับบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างจะใช้ดีครับแล้วก็ประหยัดนะ น้ำมันไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ครับ เครื่องยนต์ก็ 93 แรงม้า ก็พอๆกับ Cat 313 D2GC แหละครับใกล้เคียงกันนะ ก็เจ้า 313 ก็ 313 D2GC ก็ประมาณ 92 แรงม้าครับโอ้แต่บุ้งกี่ของแคทเขาจะใหญ่กว่านะครับ 0.65 นะ แล้วก็ boom arm ก็ค่อนข้างยาวนะ boom arm รุ่นนี้ก็เป็นไซส์มาตรฐานครับโอ้ไม่ยาวมากนะ SK140 เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย เอื้อมสุดได้ประมาณ 8.5 เมตรเลยนะครับ โอ้เอื้อมสุดนะได้ 8.5 เมตรขุดลึกสุดก็5 เมตรครึ่งเลยแหละครับโอ้ถือว่า ค่อนข้างจะ ขุดลึก ได้เกือบเท่าๆกับ รถขนาด 20 ตันแหละครับ โอ้พอๆกันเลยนะโอ้แต่ความประหยัดเนี่ย ทิ้งกันเยอะครับ โอ้ประหยัดกว่ากันเยอะเลยนะ รถขนาด 13-14 ตันเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับงานรับเหมาทั่วไปนะครับ งานชาวบ้านนะ รับเหมาทั่วไปก็ลักษณะอย่างนี้แหละครับก็ประหยัดนะแล้วก็ การขนย้ายสะดวกครับ เวลาขึ้นเทรลเลอร์นะขนย้ายสะดวกไม่เกะกะเทอะทะนะครับ โอ้แล้วก็มีความคล่องตัวสูงครับ งานใหญ่ก็รับได้นะงานเล็กก็รับได้โอ้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ๆเนี่ยถ้างานเล็กเนี่ยไปแล้วไม่ค่อยคุ้มครับ แต่รถลักษณะอย่างนี้นะโอ้งานทอยดินลักษณะอย่างนี้นะครับ ได้หมดแหละครับท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะ มีทั้งดัมเล็กครับขนาด3คิวครับแล้วก็โอ้10 ล้อเลยนะ10 ล้อขนาดใหญ่ก็ มาวิ่ง เขาก็ตักทันครับก็ตักได้นะ ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะ เป็นรถที่กำลังดีครับ โอ้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะแล้วก็ โอ้ถ้าเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ค่อนข้างคุ้มค่าครับโอ้ใช้รุ่น รถรุ่นขนาด 13-14 ตันนะค่อนข้างจะคุ้มค่าครับ เนี่ยนะครับรถขนาด 20 ตันเขาได้เท่าไหร่ก็ รถขนาด 14 ตันเขาก็จะ ได้ น้อยลงมานิดนึงครับโอ้แต่ค่าใช้จ่ายการสิ้นเปลืองน้ำมันสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนี่เขาน้อยกว่าเยอะครับ โอ้ พอมาคิดกำไรขาดทุนกันแล้วเนี่ยแหมคิดรวมกับค่างวดนะที่จะส่งนะ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าครับน่าใช้ครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเถ้าแก่ที่จะเริ่มธุรกิจ รถขุดนะครับ ผมว่ารถรุ่นขนาด 13-14 ตันก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่เถ้าแก่ใหม่นะที่กำลังจะเริ่มธุรกิจที่น่าจะรับไปพิจารณานะครับ บางทีเราเล่นรถใหญ่ไปก็บางทีงานเรา แหมเราเป็นเถ้าแก่ใหม่นะงานเราไม่ทันลักษณะอย่างนี้นะครับ โอ้ค่างวดก็ เดือนชนเดือนเดือนชนเดือนนะโอ้ราคางวดค่อนข้างแรงครับ ทำให้ เถ้าแก่ใหม่เครียดได้นะโอ้แต่ถ้าเล่นรถ ลักษณะอย่างนี้ครับขนาด กลางๆอย่างนี้นะครับโอ้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ โอ้ถือว่าหายใจสะดวกครับหายใจคล่องเลยนะ ค่างวดก็ไม่โหดเท่าไหร่ งานเล็ก งานน้อยก็พอจะรับได้นะ เวลาขนย้ายขึ้นเทรลเลอร์ก็สะดวกครับคล่องตัวครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลาไปพร้อมกับ KOBELCO ครับ SK140 Super X ครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ